ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้ถ่าย
จะถ่ายวิดีโอมา
ไม่ได้ถ่าย
ถ่าย
ถ่ายที่ไหน เดี๋ยวมาต่อยมวยกันไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เบาๆ เดี๋ยวเจ็บ เฮ้ย เอา แทงเขา เอา เอา เตะมา เตะมา เร็ว เร็ว เตะมาเลย นะ เอา
เด็กๆ เหรอ
ฮะ เด็กในสังกัดไหนนี่ สมรักไหม ทำอะไรมา
มาจ้ะ มาจ้ะ
เอาจอบมาโกย
จอบ เห็นไหม
จอบอยู่นู่น นู่น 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 กรุงเทพนู่น นู่น ฝั่งนู่น นู่น นู่น กรุงเทพนะ นู่น
ไหน
นั่นไง ถือ นั่นไง ก็หยิบไปอะไรได้มาหยิบเอา